สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณนะครับไพ่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีโอกาสมีความรักความสุขความหวังการเติมเต็มอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้เกิดความเป็น successful ได้ค่อนข้างเต็มประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะครับไพ่เนี่ยดีขึ้นมาเยอะมากไพ่ที่มันเสียจริงๆอ่ะมีอยู่ใบเดียวนะครับก็คือไพ่สิบดาบแต่ตามจริงสิบดาบก็ไม่ได้เสียนะครับถ้าเราสามารถมองในมุมมองที่ดีได้สิบดาบหมายถึงการจบสิ้นหมายถึงการเคลียร์ปัญหาหมายถึงอุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังเจออาจจะกำลังเคลียร์คัดจบได้เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยไพ่เสียไม่ได้แปลว่าไพ่เสียไพ่เขาแค่แนะนำว่า เราอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของการ ดำเนินชีวิตกับความรักความสัมพันธ์คุณลองดูสิไพ่ที่ดีลอยลายล้อมนะครับเต็มไปหมดเลยไปโฟกัสไพ่ใบเดียวไพ่เสียแบบนั้นน่ะนะครับแบบนั้นไม่ได้เนาะอันนี้ก็อยากจะบอกชาวกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมภ์ว่าความสัมพันธ์ความรักความสุขการเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถที่จะไปในทิศทางที่ดีได้นะครับไพ่ใบแรกของคุณขึ้นมาดีมากๆเลยเป็นไพ่ The Empress The Empress เนี่ยนะครับแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความรักความสุขความหวังการเติมเต็มการได้รับโอกาสดีๆนะครับความสุขดีๆที่เขาอาจจะมอบให้กับตัวเราและบังเอิญนะครับมีไพ่ใบนี้ The Emperor มาพร้อมกันเมื่อไหร่ก็ตามที่ Empress และ The Emperor มาพร้อมกันนั่นแปลว่าตัวคุณเองกับคู่ครองคนรักนั้นมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์การเติมเต็มหรือได้แต่งงานนะครับได้คอมมิตเมนต์ได้ในเรื่องของความสุขความสมหวังร่วมกันที่ดีเพราะในตามตำนานไพ่บอกว่า The Emperor เนี่ยเป็นสามีของ The Empress และ The Empress ก็เป็นภรรยาของ The Emperor นั่นแปลว่าทั้งชายและหญิงได้รับผลประโยชน์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไม่พอนะครับยังมีไพ่ The Lover มา The Lover แปลว่าอะไรคู่รักถูกไหมนั่นแปลว่าคุณนะครับสมสมกันดีกันนะครับแล้วค่อนข้างที่จะมีแรงผลักดันในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไปข้างหน้าแล้วก็สามารถที่จะจับมือกันและลงตัวกันได้กับในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่มันเป็นความชัดเจนได้มากขึ้นประสบความสำเร็จได้ดีขึ้น The Emperor เนี่ยหมายถึงว่าตัวเขาเองอะนะครับมีความมั่นคงความเข้มแข็งถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้แบบ หวานนะครับไม่ได้หวานแบบเจี๊ยบอะแต่ว่าอย่างน้อยเขาก็รักจริงนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบมีพลังงานมีความรู้สึกที่มอบให้กับตัวของ The Empress ก็คือตัวคุณได้ส่วนตัวคุณเป็น The Empress ก็แปลว่าตัวเราเองก็ให้ความสำคัญนะครับให้การเคารพนะให้การยอมรับกับเขาเหมือนกันเห็นไหมครับต่างคนต่างส่งเสริมเป็นกันและกันได้อะเนาะมันก็เลยทำให้เขากับเรานั้นรักกันชอบกันมีแรงเสน่หากันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะมันก็เลยทำให้โอกาสดีๆนั้นกำลังจะเกิดขึ้นส่วนใครนะครับมีแพลนว่าอยากจะมีน้องอยากจะมีบุตรอยากจะมีลูกอะไรแบบเนี้ยก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะมีไพ่ The Sun มาแล้วก็มีไพ่ The Empress มานั่นแปลว่าตัวคุณเองอ่ะมีโอกาสที่จะมีลูกนะครับใคร plan ที่จะแต่งงานนะครับมีลูกเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้สามถ้วยหมายถึงการเฉลิมฉลองนะครับ The Sun หมายถึงบุตรหมายถึงมีโอกาสเป็นลูกชายได้มากด้วยนะครับบางคนอาจจะเป็นลูกสาวก็ได้แต่ว่าลูกชายนะมีโอกาสมากกว่าเพราะว่า The Sun เนี่ยหมายถึงผู้ชายนะครับหมายถึงเด็กผู้ชายด้วยนะครับในตามหน้าไพ่เนี่ยเห็นชัดเจนเนาะแต่ไม่อยากเอามาโชว์เพราะว่ามันไม่ค่อยมันล่อแหลมไปนิดนึงเนาะก็นั่นแหละก็มีโอกาสเป็นลูกชายได้มากกว่าด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่ตั้งท้องเพราะ The Empress ก็แปลว่าตั้งท้องเหมือนกันเนาะ The Sun ก็แปลว่ามีลูกสามถ้วยก็แปลว่ามีสมาชิกใหม่เพิ่มเติมเข้ามาอ่ะรวมกันแล้วยังไงใครที่วางแผนไว้ละจะมีบุตรมีลูกมีน้องเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆที่คุณจะได้รับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีการเติมเต็มแบบนี้นะครับความรักความสุขความหวังมาแล้วใช่ไหมครับใครที่ไม่ได้วางแผนที่จะมีลูกมีบุตรก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ต้องอคุมนะครับกำเนิดนิดนึงเนาะเพราะไม่งั้นมันอาจจะมีเอฟเฟกต์ได้สำหรับบางคนเนาะ ก็อยากจะบอกนิดนึงว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะมี commitment มีความรักมีความสุขมีความสมหวังมีโอกาสที่จะได้ดิวกันนะครับได้ติดต่อได้สื่อสารได้ทำความรู้จักทำความเข้าใจกันมากขึ้นสามเหรียญสามเหรียญหมายถึงโอกาสหมายถึงอะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆที่ได้รับการยอมรับเปิดรับเปิดกว้างกันได้ดีขึ้นนะครับหรือทำความเข้าใจกันได้ประสบความสำเร็จดีขึ้นแล้วก็เราก็มีโอกาสที่จะได้รับ ในสิ่งที่เขานั้นเหมือนกับ ส่งผ่านพลังงานดีๆให้กับตัวเรานะครับเพราะว่าสามเหรียญมันคือโอกาสยังไงโอกาสมันเข้ามาเราก็ได้รับโอกาสดีๆเหล่านั้นแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังมี สิ่งที่มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับสิ่งที่เรารอคอยมานานมันมีโอกาสที่จะสำเร็จได้มีไพ่ The Star มาด้วยสามเหรียญ The Star มาแปลว่าความรักที่ลงตัวความรักที่มีความหวังใหม่ๆมีการ ยอมรับมี passion มีความรู้สึกที่เขาอาจจะมอบให้กับตัวเราเองหรือเขาอาจจะแบบมองเราไปในทิศทางที่ดีดูเรามีเสน่ห์ดึงดูดมี passion ที่ดีอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเพราะตัวเราเป็น The Empress ไงเขาก็ต้องมองเราเป็นในสิ่งที่ดีอยู่แล้วถูกไหมครับเนาะมันก็เป็นประมาณนั้น หลายคนมีโอกาสจะได้เดินทางไกลไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาหรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปออกเดทนะครับได้ไป ฮันนีมูนอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีน้องมีบุตรมาตาม step เลยเห็นไหมครับ The Fool คือการเดินทางไกลส่วนไพ่สามถ้วยคือการเฉลิมฉลองการเที่ยวการไปทริปการเปิดประสบการณ์สิ่งต่างๆ Lover ก็คืออยู่ด้วยกันตลอดเวลาข้าวใหม่ปลามันอะไรประมาณนี้เป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีอะไรแบบนี้ครับมันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้นประสบความสำเร็จแบบดีงามนะครับแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวเนาะ ก็ความรักความสัมพันธ์ก็โดดเด่นความรักความสัมพันธ์ก็ดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอยากจะบอกว่าเราอย่าไปตีกรอบกับในเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไปเพราะการตีกรอบของเรามันอาจจะเป็นความอึดอัดของอีกฝ่ายหนึ่งได้ให้เราพยายามปล่อยวางให้ฟรีสไตล์นะครับฟรีสไตล์ไปเลยนะไม่ต้องไปแบบกำหนดกะเกณฑ์อะไรทั้งนั้นเพราะไพ่บอกมาเต็มแล้วว่าเรามีความ ที่จะมีความสุขมีความสมหวังมีการเติมเต็มได้อยู่แล้วเพียงแต่แค่เราต้องให้การพิเคราะห์พิจารณาแล้วก็ให้เวลานะครับแล้วเวลามันก็จะทำหน้าที่ของมันเองทำให้เรามีความสุขมีความสมหวังมีในเรื่องของการเติมเต็มสิ่งดีๆเข้ากับกันและกันได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ สิ่งที่เรากำลังพยายามสิ่งที่เรากำลัง ดิ้นรนอยู่นะครับก็แล้วก็ใช้ความอดทนเนี่ยกับการที่เราอยากจะฝ่าฟันทุกอย่างเพื่อให้ไปถึงณจุดเป้าหมายความสำเร็จในสิ่งที่เรานั้นหวังเอาไว้น่ะมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วนะครับเราก็มีโอกาสที่จะเข้าข้างคุณแล้วจากไพ่ The Sun มันคือความสำเร็จมันคือชัยชนะมันคือสิ่งที่เรานั้น เอ่อได้ได้เริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับกับความรู้สึกหรือความรักที่ลงตัวแล้วก็ commitment นะครับเนาะ ก็ค่อนข้างครบแล้วเนาะอืมประมาณนี้นะครับแต่ว่ามีทริคอีกนิดนึงนะครับว่าใครที่ อยากจะมีการมั่นหมายมีงานแต่งงานก็พอมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างที่บอกไปเพราะ Empress กับ The Emperor เนี่ยแปลว่ามีโอกาสจะได้แต่งงานกันนะครับเนาะประมาณนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ